เลย มะม่วงเบาดองเยอะๆจ้า อยากกินมากทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวขอลองน้ำจิ้มนี้หน่อยนะ อันนี้เลิศ อันนี้แบบมีความกะปินะคะ เลิศ อุ้ย อุ้ย มันอาจจะมะม่วงยังไม่ตายนะคะ อันนี้คือตัวตนของเราจริงๆนะคะ เลย แซ่บ ที่สุด แล้ววันนี้นะคะสำหรับเมนูมะม่วงเบาดองนะคะแซ่บๆยั่วๆวันนี้นะคะก็ฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยว่ากินยั่วแซ่บขนาดไหนแล้วก็ที่สำคัญนะคะอยากจะให้มารีวิวของกินอะไรแซ่บๆนะคะสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ช่อง GM Channel ของเราด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บุรี
Playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine.
โอ้ยเผ็ด
I'ma stay in power for a long time.
เรา
Get up, nah, I ain't a quitter.
เผ็ด
Toss me the ball, I'm a really big hitter.
พอกิน น้ำแล้วเผ็ด มะม่วงเบา
Big picture, I'm a straight killer.
ดองแซ่บ เอ๊ะมะม่วง
Rising the song to the highest bidder.
เบา มะม่วงเบา ดองเยอะๆ
Got juice, got gas, I'ma move fast.
จ้า
New shoes, new tracks, like who's that?
เต็มหน้ากล้องเลย
I'm new, come back better than.